คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ เรามาดูในสูตรของเด่นหลักร้อยบนบ้างนะครับ อันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับ โอเค เรามาดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ผมขอแยก มันมีหลายแผ่น แล้วก็หลายสูตรนะ ต้องทยอยลงนะครับ โอเคครับ ผมแสดงให้เห็นตั้งแต่งวด อ่า ตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ สถิติ อ่า สิบ งวดนะครับ ตั้งแต่ สิบหก มีนาคม หกสาม นะครับ ในสูตรเด่นร้อยบนสูตรที่หนึ่งนี่นะครับ เรามาดูนะครับ จะได้นำเอาไปประกอบกับพิจารณากระสูตรอื่นๆนะครับ ที่มันออก เอ่อ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า และ สอง สอง ที่ผมแยกออกเป็นแต่ละสูตรอ่ะ เพราะว่าจะได้นำมาเปรียบเทียบอีกทีนึง เพราะว่าถ้าผมเขียนในแผ่นเดียวกันอ่ะ เดี๋ยวมันจะดูงงนะฮะ บอกตรงๆเดี๋ยวงงไปใหญ่นะคะ แล้วคุณก็ค่อยนำมาเปรียบเทียบกันอีกทีแล้วกันนะครับ อ่ะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สองตัวล่าง สอง สอง ใช่ไหมครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยครับ หลักร้อยของสาม สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองครับ บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหลังครับ สามตัวหลังครั้งที่สองนะครับ บวกกัน อันนี้ก็จะเป็น สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้าครับ ได้ผลรวมสิบห้าทดไว้เห็นไหมครับ สิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ครับ สิบห้าบวกศูนย์ก็ได้สิบห้าใส่ห้าครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสาม หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สอง อันนี้ใส่สองเฉยนะ สิบสองเมื่อกี้นี้ สองคูณสี่ครับ ได้แปดครับ ได้ห้า หก เก้า สอง แปดครับ ห้า หก เก้า สอง แปด เรามาดูนะครับ หนึ่งมิถุนายน หกสาม ครับ ออก แปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ครับ แปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ด สอง ตัวล่างออก สอง สี่ ครับ เรามาดูนะครับ สักครู่นึงนะครับ ค่อยๆคำนวณมาด้วยกันนะครับ หนึ่งมิถุนายน แปด สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ตัวล่าง สอง สี่ ใช่ไหมครับ อ่า เราใช้ในส่วนของเหมือนเดิมครับ นี่ก็ผมบวกเลยนะ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้าครับ เป็นได้ผลลบสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ สิบห้าบวกศูนย์ได้สิบห้าใส่ห้าครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สอง สองคูณสี่ได้แปด ได้เด่นร้อย ห้า หก เก้า สอง แปด ครับ สิบหกมิถุนายนครับห้าหนึ่งหกเก้าเจ็ดครับสองเก้าหกสี่นะครับเห็นไหมครับอันนี้วิ่งเข้ามาหลักร้อย อันนี้เด่นเข้ามาหลักร้อยเห็นไหมครับ ต่อมาครับห้าหนึ่งหกเก้าเจ็ดสองเก้าหกสี่นะครับเราใช้ในส่วนของ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสิบหกบวกห้า สิบหก สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดครับได้ผลแล้วยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์นะครับยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ก็ได้ยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมใส่หนึ่งครับหนึ่งบวกอีกหนึ่งครับเป็นสองใส่สอง สองบวกอีกสามคงที่ครับ สองบวกอีกยุงเยอะจังเลย นะครับสองบวกอีกสามครับเป็น ห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกอีกสามครับเป็น สิบสองใส่สอง สองคูณสี่ครับเป็น เดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคถูกต้องละ นะครับบวกอันนี้ได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกศูนย์ได้ยี่สิบเอ็ด หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดคูณ สี่ แปดสี่สาม สองใส่สองโอเคนี่นะครับเป็นหนึ่งสองห้าแปดสอง หนึ่งสองห้าแปดสองครับเรามาดูนึกว่าถัดมาครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามครับสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างแปดสามครับ อ่าเลขสองครับเข้ามาในหลักร้อยเห็นไหมครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามครับสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างแปดสามนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักเดิมนะครับนะก็เป็นสามบวกเก้า เป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ก็ได้สิบสองเหมือนเดิม นะครับสิบสองบวกอีกศูนย์คงที่ครับเป็นสิบสองใส่สองครับ สองบวกหนึ่งครับเป็นสาม สามบวกสามครับเป็นหก หกบวกสามครับเป็นเก้า เก้าคูณสี่ครับเก้าสี่สามสิบหกใส่หกครับ ได้เลขเด่นหลักร้อยคือสองสามหกเก้าหกครับ สองสามหกเก้าหกเราก็มาดูในว่าถัดมาครับสักครู่นะครับ สิบหกกรกฎาคมครับออกแปดเจ็ดสาม สองแปดหกสองตัวล่างห้าสาม นะครับเรามาดูนะครับ เราใช้หลักเดิมครับ อ่าก็เป็นห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสี่ แปดบวกสี่เป็นสิบสองได้ผลรวมสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ก็ได้สิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสามคงที่ครับเป็น หก หกบวกสาม หกบวกสาม หกบวกสามเป็นเก้า เก้าคูณสี่ เก้าสี่สามหก ใส่หกครับ ได้เอ่อเด่นร้อยสองสามหกเก้าหกครับสองสามหกเก้าหก ไอตัวซ้ำก็เหลือตัดออกไปเห็นปะตัดออกไปได้เลยนะครับสองสามก็เหลือสี่แค่เหลือสี่ตัว นี่ก็เหลือสี่ตัวเห็นไหมครับอันไหนเลขซ้ำก็คือเหมือนตัวเดียวกันนั่นแหละครับนะ สองสามหกเก้าหกนะครับ ที่คำนวณได้เอาเอาตามที่คำนวณได้ก่อนนะ โอเคเรามาดูในงวดถัดมา หนึ่งสิงหาคมหกสามครับห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งสองตัวล่างเก้าสองครับเลขสามเข้ามาหลักร้อยเห็นไหมครับ ต่อมาครับเรามาดูคำนวณต่อครับที่เราโยงไว้นะครับตำแหน่งต่างๆเก้าบวก ห้าเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกสิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่บวกศูนย์ก็ยี่สิบสี่อันนี้เป็นค่าคงที่นะยี่สิบสี่บวกศูนย์ก็เป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งครับเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสามแปดเก้าสิบสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งคูณสี่ก็ได้สี่ ครับได้สี่ ได้เลขเด่นร้อยสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ครับสี่ห้าแปดหนึ่งสี่นะเรามาดูต่อครับ สิบหกสิงหาคมหกสามครับออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสองตัวล่างแปดแปดครับฝั่ง อ่ะเห็นไหมครับเลขแปดเข้ามาหลักร้อยครับ ต่อมาครับสิบหกสิงหาคมครับ เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งสองตัวล่างแปดแปดนะครับ อ่าเราใช้หลักเดิมครับหลักร้อย นะครับ เจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกเจ็ดครับเจ็ดสองสิบสี่เป็นสิบห้าได้ผลรวมสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ สิบห้าบวกศูนย์ก็ได้สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามคงที่ครับเป็นเก้า เก้าบวกสาม เป็นสิบสองใส่สอง สองคูณสี่คงที่ครับ สองสี่แปดได้แปด ได้เลขเด่นหลักร้อยห้าหกเก้าสองแปดครับ ห้าหกเก้าสองแปดต่อมาครับหนึ่งกันยายนครับออกเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดครับ เลขเก้าครับเด่นไหมหลักร้อยเห็นไหมครับ แถมมาในหลักอื่นๆด้วยนะครับ โอเคเรามาดูต่อนะครับหนึ่งกันยายนครับเราใช้ในส่วนของหลักร้อยเหมือนเดิมครับ เจ็ด บวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามอันนี้เป็นสามนะเป็นสิบสามได้ผลรวมสิบสามแล้วนะ สิบสามบวกสิบสามบวกศูนย์ของที่ครับเป็นสิบสามใส่สามเฉยๆสามเลขท้ายนะครับบวกหนึ่งครับเป็นสี่ สี่บวกสามครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่ครับเป็นสิบ สิบใส่ศูนย์ไงศูนย์คูณอะไรศูนย์คูณสี่ก็ได้ศูนย์ ครับก็ได้สามสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ครับอันนี้ตัดเลยแค่สามตัวเลือกแค่ เหลือแค่สามตัวเองสี่ตัวเลขศูนย์เห็นไหมครับต่อมาครับเรามาดูครับในว่าต่อมา สิบหกกันยายนหกสามครับออกสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองสี่สี่ สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างห้าเจ็ดครับ เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งหลักร้อยเห็นไหมครับ สิบหกกันยายนครับสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างห้าเจ็ดครับเรามาดูต่อนะครับ หลักร้อย หลักร้อยเหมือนเดิมเห็นไหมครับหลักร้อยเราอ่าหลักร้อยของสามตัวหน้าที่หนึ่งบวกหลักสิบของสามตัวหน้าที่สอง บวกหลักร้อยของสามตัวหน้า ครั้งที่เอ่อสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งนะครับ สองบวกสองเป็นสี่สี่บวก หกเป็นสิบ สิบ สิบบวกศูนย์คงที่ก็เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ ก็ได้สี่ ไม่ไม่ใช่ดิ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งโทษที หนึ่งบวกสามก็เป็นสี่ สี่บวกสามก็เป็นเจ็ด เจ็ดคูณสี่เจ็ดสี่ยี่สิบแปดใส่แปดได้ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปดเรามาดูนะครับ เราดูนึกว่าที่เรารอคอยกันนะครับ อันนี้ศูนย์อ่าหนึ่งสิบหกกันยายนศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปดใช่ไหมในในหลักร้อยที่มันเดินมาสิบงวดใช่ไหมครับติดหลักร้อยสิบงวดสุดที่หนึ่ง เรามาดูกันต่อครับ อันนี้ก็เป็น หนึ่งตุลาใช่ไหมหนึ่งตุลาคม หกสามแปดสามเจ็ดออกแปดสามเจ็ดแปดเก้าสามสองตัวล่างออก ห้าเก้า สองตัวล่างห้าเก้านะครับเรามาดูเราใช้หลักร้อยของสามตัวหน้าที่หนึ่งครับบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าอ่า บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่ง นะครับ บวก เดี๋ยวดูก่อนมาโยง เดี๋ยวเช็คความถูกต้องนิดนึงนะครับ อ่าเราใช้หลักสิบครับโทษที แหมเห็นไหม โยงผิดตำแหน่งเดี๋ยวก็ไปไกลเลยนะเนี่ย รู้สึกจะโยงผิดนะ ตรงนี้ต้องเป็นอันนี้นะครับก็ว่ามันแหม่งแม่ง โอเค นะครับเรามาดูสวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดเลย นะครับแล้วกดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วกดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมากเดินต่อนะครับ หลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับบวกด้วยหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกด้วยหลักร้อย ของ สามตัวหลัง นะครับครั้งที่ ครั้งที่สอง นะครับ โอเคน่าจะถูกน่าจะถูกต้องแล้วโอเคนะครับ ก็เป็นเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดบวกศูนย์คงที่ก็ได้สิบเจ็ดเศษเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสามแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสี่สี่สี่สิบหกได้สิบได้ได้เลขหก จะทวนก่อนนะครับเก้าบวกเจ็ดสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด โอเคได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกแปด เก้าสิบสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่คูณสี่เป็นสิบหกโอเคได้เลขเด่นครับเจ็ดแปดหนึ่งสี่หกครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับเด่นร้อยบนสูตรที่หนึ่งนะครับสิบงวดสถิติ เริ่มเดินตั้งแต่สิบหกมีนาคมหกสามครับที่เริ่มเดินดีนะโอเคครับ ก็กดติดตามจะได้เห็นครบในทุกสูตรของการคำนวณนะครับเพื่อนำไปเปรียบเทียบและประกอบการตัดสินใจนะครับฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับกดติดตามก็จะได้เห็นครบทุกสูตรทางการคำนวณนะครับทั้งสูตรตับสูตรทุกสูตรการคำนวณอะไรผมจะลงให้หมดเลย นะครับ ก็จะได้ติดตามความคืบหน้าได้ตลอดนะครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ขึ้น Facebook แล้วก็ลงในไลน์ให้แก่เพื่อนที่รักตัวเลขด้วยกันนะครับสวัสดีครับ